เราจะมารำลึก ถึงศิลปินผู้อัจฉริยะท่านหนึ่ง จากหนึ่งในสมาชิกรุ่นแรกๆของคณะชวนชื่น
น้าค่อมหายเหนื่อยแล้วนะตอนนี้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่น้าค่อมทำอยู่ทุกคนรู้ทุกคนเห็น น้าค่อมทิ้งอะไรไว้ให้กับ สังคมนี้น้าค่อมทำอะไรไว้ให้กับสังคมนี้มากมายแล้วล่ะก็ขอให้น้าค่อมเนี่ย ไปสู่ภพที่ดีนะ
อ้าวน้าสวัสดีครับ
เออหวัดดี
น้ารีบเล่นเหรอวันนี้
ใช่เดี๋ยวขึ้นแล้วไง
แล้วไปเล่นไหนต่อเปล่านะ
เดี๋ยวไปนู่นเลย
เล่นไหนครับ
สามห้าโบ
เฮ้ย ตะคอม โอ้ยชอบชอบ ดูตลอด แม่ วันนี้มาโควงมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมดูตลอดวิดีโอ รถทัวร์
โอ้โหนี่ไปอัดเยี่ยมมาจากไหนอะ
กินเยอะกินเยอะ
เหรอ
นะเดี๋ยวเยี่ยวเสร็จถ่ายรูปได้ปะอันนี้ถ่ายรูปได้ปะเนี่ย
ได้ได้เอาเลยโอเค
อ่ะเฮียครับเฮียครับ
อ่ะช่างหน่อยช่างหน่อย
ผ้าเย็นเอ๊ะผ้าร้อนครับผมเช็ดมือหน่อยครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้น้าค่อมด้วยดิ
อ่าอ่าน้าค่อมด้วย
นี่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 
ไม่ชอบ
น้าค่อม
เช็ดนิดนึงผมบริการให้แล้วตลกประจำคาเฟ่เราต้องบริการหน่อย
ไม่น่าเดินผ่านให้มันเห็นเลย เรามีงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ
หิวไหมจ๊ะ
หิวจ้า
ใครหิวเชิญทางนี้ใครหิวเชิญทางนี้ไหวไหมครับ
ไหวครับ พูดตั้งแต่เช้าแล้วกูยังไหวอยู่ไม่ต้องกลัว
หรือว่าไม่ซื้อต้องการจะปาโป่ง
มาเลยครับ
ปาโป่งแตกโป๊ะแตกโป๊ะสี่ใบเอาขนมไปเลย
ใครปาลูกนิมิตแตกสี่ใบเอาวัดไปเลย
เฮ้ยไปขายที่อื่นเสียงมันดังรบกวนเนี่ย
ไปดีกว่าไม่ค่อยมีอะไรขำๆนะ หมู ทุบ
มึงรีบไปเดี๋ยวกูก็ทุบมึงเอง
ไป เอา นี่ก็ห้ามเอาของอะไรมาขายในโรงเรียนไม่ใช่เหรอพันโลง
ใครเนี่ยเราใคร
เอ้า หมอสมุนไพรไง
อ๋อ วิชาสอนสมุนไพรวันนี้ครูคนใหม่
สวัสดีนักเรียน
เฮ้ย ทำไมหัวเป็นงั้นน่ะ
เออตัดผมทรงนี้แม่ไม่ว่าเหรอครับ
ไม่ว่า
เอาทำไมไม่ว่าเหรอพลทหารเออโอ้โหทำไมหน้าย่นขนาดนี้
ยี่จ่า
ครับผม
อย่างกูไม่ผบทบเลยเหรอ
อ่ะแล้วครูฝึกมายังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาไอ้นี่เป็นพลทหารเหรอ
ครับผม
นี่อยู่รุ่นเดียวกันเลยรุ่นเดียวกัน
มาฝึกแทนลูกรุ่นเดียวกัน
เฮ้ยอันนี้รุ่นเดียวกับเราเว้ย
จริงปะเนี่ย
จริง
พลทหารอาคม
ครับผม
เมื่อกี้เป่ายังไง แค่เป่านกหวีดคุณยังเป่าแบบนี้ คุณเป่าค่อม
ครับ
อะไรคุณเป่าค่อม
ครับ
ครับอะไร
ผมชื่อค่อมครับ
ไหนเป่าดิ นี่ผมอุตส่าห์ส่งคุณไปอบรมการเป่านกหวีดที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์สี่ปี คุณเป่าได้แค่นี้เหรอ ฮะเอามาดิ เป่าแค่นี้ก็เป่าไม่เป็นอ่ะเป่าดิ เอ้าทำไมไม่เป่าโอ้ยอย่าบอกนะว่ารังเกียจเพื่อนอ่ะ ฮะ ฮะแค่นี้รังเกียจเป่าเลย นี่แหละ
หนึ่งสามหนึ่งสาม
หนึ่งสามนี่นี่นี่เอาเอาให้ให้น้าเขาลูก
เอามาให้ทำไมอ่ะ
อ้าวก็น้าบอกหนึ่งสาม
ไม่คนขับอ่ะหนึ่งสามอ่ะผมชอบ ตามประจำมาเร็ว ไปส่งหน่อย
ไม่ได้ซื้อหวยแล้วไม่ซื้อลอตเตอรี่เหรอเนี่ย
ไม่ไม่มาขึ้นรถ
แล้วเมื่อเช้ามีทบาทมาปะเนี่ย
ไม่ใช่พระบ้า
นี่ขึ้นเลยขึ้นเลยไปดูไปดู
ใส่ไว้ใส่ไว้
ไป
ตำรวจจับ จะเห็นไหมน่ะ
พ่อพ่อเยอะพ่อเยอะ เดี๋ยว
อะไรนะ
อะไรนี่คะพ่อแล้วก็
ลงลงบรรทุกสัก
ข้าวผัดกะเพราเหรอข้าวผัดกะเพรา
อะไรนะ
ข้าวผัดกะเพรา
ข้าวผัดกะเพรา
อ่า
ไปทำมาเร็ว
ถูกครับ
เขายัง
หลายคนอ้วนโอเคไม่มีปัญหารอเดี๋ยวนะ
แป๊บ
ข้าวผัดกะเพรา
ลูกค้าแป๊บนึง
แล้วแล้วแป๊บนึง
อะไรนะ
ไข่ดาว
เอาไข่ดาวด้วย
ไข่ดาวด้วยไข่ดาวด้วยไข่ดาวด้วยขึ้นมาอีกแล้วไข่ดาวด้วย
ไข่ดาวด้วย
ข้าวผัดหมู
นี่ครูตกลงเขาไม่สอนแล้วใช่ไหมเนี่ย ชั่วโมงเนี้ยถ้าไม่สอน
มาแล้ว
สวัสดีค่ะคุณครู
เจริญพร
คุณครูเป็นตำรวจจราจรหรือเปล่าคะ
รู้ได้ไงอ่ะ
เอ้าเนี่ยข้ามนกหวีดมาด้วย
นกหวีดในฟันกูเหยิน
มันใช่เหรอหัวหน้า
หัวหน้าครับ
นี่คือ
อันนี้ผู้หญิงใช้มาก่อนหรือเปล่าครับ
คุณรู้ได้ไง
ครับผม
ชื่อน้องอะไรบ้าง
มาแล้วครับเดี๋ยวมึงถามเองแล้วกัน
โอ้โหเจ๋งเว้ยงานเรามันต้องมีเด็กเข้าใจป่ะ
ฮัลโหล
เด็กเอ็นเด็กเอ็น
อยู่ไหนอะ
พี่
เออ
โอ้ยหาไม่เจอเลยอ่ะ
เอ้ามึงอยู่ไหนแล้ว
เนี่ยก็บอกให้เข้าซอยมาแล้วอ่ะ
ก็เข้าซอยมาจะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวซ้ายมือไง
ใช่ เจอร้านก๋วยเตี๋ยวซ้ายมือ
เออ
เจอเจอแล้วเจอร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ใช่
มึงเลยแล้ว
อ้าว
มาหาหมอนะครับลุง
ใครลุงครับ อ๋อครับมาหาหมอครับแหมเรียกกูลุงแล้วกูจะเรียกมึงอะไรดีเนี่ย
พาลูกสาวมาเช็คร่างกายนะครับ
เมียครับเมียครับ นี่เมียผมครับหลังจากที่เมียเก่าตายแล้วผมก็ได้เมียใหม่ครับ
คุณพูดจริงหรือพูดจริงเนี่ย
พูดจริงหรือพูดเล่น
ถามจริงไหวไหม
กันนี่แหละได้หมอนี่แหละถึงแข็งแรงมากปึงปังเลยครับ รู้ได้ไงอะ
ก็เห็นเหลือเต็มเลย
กูหยิบมาเพิ่ม
อ๋อหยิบมาเพิ่มเหรอ
จ้ะทำมาพูดดีแล้วน้ำมึงขายได้บางอย่าง
แม่เอางี้ดีกว่าบอกว่าหมดก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เห็นขายนานๆเนี่ยจะอยู่กับเตาเนี่ยร้อนไหม
ร้อน
คอแห้ง
ใช่
ให้กินน้ำฟรี
เฮ้ยเออมีน้ำใจ
เหรอพ่อค้าแม่ขาย
ได้
เดี๋ยวจะหาว่าเออเจอกันบ่อยๆทำไม อ่ะ
นี่คนเราต้องมีจิตใจเอื้ออารีซึ่งกันและกันเออ ขอบใจนะจ๊ะ
จ้ะ
ไม่มีหลอดนะจ๊ะ
อ่ะได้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 
โอเค
ไปแล้วโชคดีโชคดี
โชคดีจ้ะ ลูกชิ้นครับลูกชิ้น
มันคงลือไปถึงข้างนอกอะสิ
ใช่พี่ใหญ่นี่เจ๋งจริงๆเลยอะ
เฮ้ย
ข้างในเบาๆหน่อย
ทำอะไรกันวะไอ้บ้าเปิดที่นี่รับกล้องหันไปทางนู้นแล้ว ทางนี้จะเล่นอะไรล่ะเฮ้ย เออเออเออกล้องไปทางนู้นก่อนไป ไปทางนู้นก่อน
เป็นไง ทุรนทุรายน่าดูนะ
อาคม ถ้าไม่ตื่นจะบอกเมียว่าซ่อนเงินไว้ตรงไหน
ไอ้คำพูดนี่มันเล่นได้ทุกมุกเลยนะ
ทำอะไรเนี่ย
หลับยามอยู่ครับ
คุณกินเงินเดือนเขาแล้วคุณเอาเวลามาหลับยามแบบนี้ทำโทษ เช็คชื่อกันดีกว่านักเรียน
มาครับ
มา
ยัง ขอเวลาแป๊บนะนักเรียน
คุณครูครับโอ้ยเอาข้าวมาส่งครับ ทานน้อย
โอ้ พี่วันนี้
สวัสดีครับ
อุ้ยเดี๋ยวนี้ออกรถแบบนี้แล้วเหรอพี่ อ้าวแล้วพี่เอาเงินซ่อนตรงไหนอะ
ก็เพราะมึงแหละกูถึงเปลี่ยนรถ
ขอบคุณนะคะ
นะนะนะ
อะไร
อย่ายิ้มเยอะหน่อยฟันแห้งนะ
อืม
นะ นะ มีเพื่อนเหรอ
พี่ พี่ ไปเปลี่ยนรถไป ท่อน้ำดำ